เจริญทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับขณะนี้ทีมงานช่วยกันทางบูชาพระสถานของท่านนะครับ ก็นำศพของนายชยพล มงคล บูชาพระสถานพระบรมแล้ว การเสียชีวิตของชยพล มงคลในครั้งนี้นะครับเสียชีวิตโดยกระทัน ครับ มาถึงการสถานแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ได้ประกอบพิธีกรรม ฝังให้ครบ7 ปี 7 เดือน 7 วันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลุกฟื้นขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป นะครับท่านนี่ก็เป็นประเพณี ครับ ที่ไว้กันมาตั้งแต่อดีตปัจจุบัน และอนาคตต่อไปนะครับท่าน ครับนี่เป็นประเพณีไทยนะครับทางเศรษฐกิจของเรา ประเทศในปัจจุบัน ครับ เรียนการมีอำนาจ ว่า ก็ทาง แก่ที่ แต่ ไปแล้วครับ ไปเนาะ ทุกท่านได้ นี่ ครับ ตอนสุดท้ายนะครับที่ทางไปนี่แล้ว ครับ ทางเป็น ที่กรมนั้น มีการการ การ นี้ ก็ แบบ ที่ประเพณีทางศาสนานะครับขอเชิญทุกท่านพักผ่อนในตามสะดวกเป็นที่ สถานทางศาสนาของคุณกานะครับ หน่อยนะครับที่ ที่ นี่ก็ ที่ใน ศาสนา ทางที่พรุ่งนี้และวันพรุ่งนี้ ได้ ที่มีการอนุโมทนาทุกเราศรัทธาพระแรงมา ณ ในขณะนี้ มีการสวดมนต์ของ แม่ เอา น้อง
เอายกเลย
พี่น้องบ้าน
ตรงนี้อันนี้
ใช่เราก็
วางลงเลยครับพี่
มานะครับ ที่ พรุ่งนี้ก็จะได้ทำบุญสามทิศ ก็ ได้เชิญชวนมาร่วม เพราะ พรุ่งนี้มีการประกอบพิธี การแสดงธรรมเทศนา บรรยาย วันนี้ขอให้มีบุญตักบาตรร่วมทางผ้า
เนาะมาถึงแล้วเนาะเขาจะทำวิธีฝังมันเนาะ มีพระพุทธ
ที่
มีปัญญาผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ครับเวลาก็ประมาณ
เฒ่าแก่พ่อแม่ทุกคนน่ะ
นี่ครับเวลาก็
ที่นายยังบอก
ต้อง คุยกันตาม
ทุกคนนี่มันตายบ่ถูกต้องเนาะ
ครับชาของท่าน แห่งนี้นะครับถึงนี้
ตาย เรียกว่าตายโหงก็ได้เนาะ
ขอเชิญชวนท่านทุกท่านนะครับได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการ
ตายโหงแล้วนี่ก็พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ดวงวิญญาณของแม่อุ้ย
ทุกผู้เฒ่าแก่พ่อแม่
นะครับ ผู้มีพระคุณใหญ่หลวงนะครับ
เพิ่นว่ามันบ่ดีเขาก็จะฝังก่อนเนาะ
กตัญญูกตเวทีกตัญญูพ่อ
ฝังพอ 3 ปีนะพ่อใหญ่คือ3 ปีก็ว่าเปิ้น
ขอบคุณพระอย่างสูงครับท่าน
ครบ3 ปีแล้วเขาก็จะขุดเอาสรีระ
ครับตอนนี้ประกอบพิธีฟังนะครับฟังของที่มงคลนะครับอายุ40 ปี
ซากศพเนี่ย ไปเผาต่อไปทำบุญต่อไปเนาะ หมดแล้วเนาะ
ครับเมื่อประกอบพิธีฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไหนเก็บหัวมันเนี่ย
ก็จะ
คนตาย
ทางท้ายว่า
ยกอ่ะ1 ปี
ส ถานแห่งนี้
1 ปีแล้ว
2 ปี
จะเป็นพวกใดและทุกท่าน
2 ปีแล้ว
3 ปีเอาดินเข้ามาถมเขานี่
ที่มีการประกอบพิธีฟัง และ
3 ปี
ที่
ขุดเอาดินถมหน่อย
กับทุกท่านที่ตรงนี้
ยกมานะยกดีนะ
เอเป็นสุข
ยกมาถม
อายุยืนนานนะครับเป็น
ถมดินหน่อยถมดินฝังมันเนอะ
เมื่อฟังเรียบร้อยแล้วก็คุยดีนะครับประกอบพิธีฟัง
พระเจ้าอยู่หัวคุณบอก
7 ปี 7 เดือน 7 วัน
ตายเนาะ
ทุกท่านมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ผมอาจารย์ ผมตรงนี้ มันไปจับสติ ฝังแล้ว นั่น 3 ปี 3 ปีเนาะ ผมมีคิดผมมีเสียมเนาะ ถูกแล้วเนาะ เรียบร้อยเนาะพอกันเนาะเรียบเนาะ เดี๋ยวเอากันนี่ขุดเลยเอาออกเนาะ ขุดทำการเอามา เอาละ
ครับตอนนี้ก็ได้ครบพอดีนะครับ7 ปี 7 เดือน 7 วัน
เนาะ
นะครับทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านนะครับก็คุยขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เอาละเอาละได้นะดีเราขึ้นได้ละ
ท่าน
ไปเลย
ได้
3 ปีละ
ที่มงคล
3 ปีเขา
ขึ้นมา
ประชุมเพลิงต่อไป
เรียนต่อไป
เอาหัว หัวขึ้นกัน แล้วก็หัว
เสียง
อยู่ตรงนี้ แค่อยู่ตรงกลัวหัวลองนานนะ
เอาเลย
กลัวหัวลองนาน หัวไป เจ้าหัวไปกลัวหัวลองนาน ไป พอดีๆเนอะ กินหัวหลองไฟ
ผมมีจะ
พวกนั่น
ผ้าบังสุกุล40 ชุดครับต่ออายุของเป็นผู้มงคลนะครับอยู่อายุได้40 ปีนะครับในส่วนผ้าบังสุกุล ผ้าไตร8พระไตรและผ้ามหาไตร1พระไตร49 ชุดนะครับทั้งหมด ก็แยกเป็นสบงบังสุกุลเนี่ย40นะครับจัดเป็น5 รอบรอบละ8ผ้าไตร1 รอบ